สวัสดีค่ะทุกคนปาล์มนะคะ วันนี้ปาล์มจะมาทำคลิป แชร์ประสบการณ์ ลดน้ำหนัก 20 กิโลนะคะ ในเวลาประมาณ 4 เดือนได้นะคะทุกคน 4 เดือนนี้ปาล์มลดน้ำหนักได้ทั้งหมด 20 กิโลนะคะทุกคน ฟังไม่ผิด 20 โลค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้ปาล์มจะมาแชร์ประสบการณ์ทั้งหมดที่ปาล์มเคยแบบ รับกับตัวเองมาทั้งหมดเลยนะว่า มันเป็นยังไงทำไมเราถึงลดได้ 20 กิโลนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นปามจะขอบอกก่อนนะคะว่าน้ำหนักปามตอนแรกอะ น้ำหนักที่เคยสูงสุดอะ คือน้ำหนัก 90 กิโลนะคะทุกคนปามเคยหนัก 90 กิโลนะคะ ปัจจุบันน้ำหนักอยู่ประมาณ 70 69 70 ประมาณนี้ ซึ่งก็หายไปประมาณ 20 โลได้นะคะทุกคน แล้วก็ปามจะสูง 175 เซนติเมตรนะคะทุกคน แล้วก็น้ำหนักตอนนี้ก็ 69 70 ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าปามลดได้ยังไงถึง 20 โล และประสบการณ์เป็นยังไงทุกคน ประสบการณ์กินยาลดน้ำหนักก็เคยกินนะคะทุกคน มีเทรนเนอร์ออนไลน์ก็เคยนะคะ เคยมีเทรนเนอร์ออนไลน์ด้วย แล้วก็กินแบบผิดวิธี แบบกินแบบผิดวิธีแล้วกดดันตัวเอง อันเนี้ยก็เคยแบบหลายทีมากๆ กลับไปอ้วนมากๆ เคยกินแบบแล้วหลุดตะบะแตกอะไรเงี้ย ก็เคยนะ ตอนแรกๆคือที่ตัดสินใจลดน้ำหนักเพราะว่าเราอะเหมือนมีแบบ ก็อยากใส่เสื้อผ้าสวยๆเหมือนคนอื่นใช่ไหม คือตอนแรกๆ ที่คนอื่นพูดหรือคนอื่นแบบประมาณว่าทักเราว่าเราอ้วนมากแล้วนะลดน้ำหนักอะไรเงี้ย เราก็ไม่สนใจนะ ไม่ได้สนใจ เราก็คิดแค่ว่าอันนี้มันคือฉัน ร่างกายของฉัน แล้วพอมีอยู่วันหนึ่งไปซื้อกางเกงใส่แล้วเหมือนประมาณว่าไซส์อ่ะมันไม่มีที่ร้านอะ ร้านเขาไม่มีไซส์เราอะไรเงี้ย อ๋อไซส์น้องไม่มีหรอกค่ะ โดนหลายทีมาก ไซส์น้องไม่มีหรอกค่ะ ตอนนั้น ตอนที่อ้วนมากๆ เอวปั๊มจะอยู่ที่ 36 แล้วคือบางร้านไม่มีไซส์ ไม่มีไซส์ ไม่มีไซส์ปั๊มเลย แล้วคือเราก็นอยแล้วนะ เราก็มีแบบมันนอยว่าทำไมถึงไม่มีไซส์เราอะไรเงี้ย แล้วก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนัก แล้วก็ ตอนแรกเลยนะ ไปพึ่งยาลดน้ำหนัก หลายต่อหลายแบรนด์มาก แล้วหมดเงินกับค่ายาลดน้ำหนัก หลายรอบมาก คือการกินยาลดน้ำหนักตอนแรกๆใช่ไหม เรากินแล้วอ่ะ เราขับถ่ายดีมาก แล้วเราแบบความรู้สึกเหมือนตัวเองผอมลงทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ผอมลงทุกวัน ในขณะที่เรากินยานะ มันเหมือนเราแบบผอมลงทุกวัน ทุกวัน ทุกวันอะไรเงี้ย เราก็แบบ ตอนแรกดีใจ ดีใจมาก ผอมลง ผอมลง พอยาหมด พอยาหมดนะคะทุกคนมันกลับมาอ้วนอ้วนกว่าเดิมและกินหนักกว่าเดิมมาก อ้วนแบบอ้วนขึ้นตัวเพละแบบเพละมากเราก็เริ่มนอยอีกละพอเริ่มนอยแหละลอยหลังจากนั้นก็เริ่ม ก็กลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือไปทานยาลดน้ำหนักเหมือนเดิมทำแบบเนี้ย หลายครั้งมากๆหลายครั้งแบบ หลายครั้งมากเปลืองเงินกับยาลดน้ำหนักมากๆอยากจะบอกนะทุกคนว่ายาลดน้ำหนัก ไม่ได้ดีเลยไม่ได้ช่วยให้เราผอมในระยะยาวเลยมันก็จะผอมแค่1เดือนในระยะเวลาที่เรากินลดน้ำหนักสมมติว่าเรากินยาลดน้ำหนัก1เดือน มันก็ผอมให้เราเห็น1เดือนแค่นั้นอะทุกคนคือแบบ แล้วก็กลับมาอ้วนเหมือนเดิมอ้วนหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำน้ำหนักขึ้นหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมามีเทรนเนอร์ออนไลน์เริ่มแบบ เห็นใน IG อย่างเงี้ยไถๆใน IG อ่ะเริ่มมีแบบเทรนเนอร์ออนไลน์เขารับ train ออนไลน์อะไรเงี้ยเราก็ไปลงเรียนกับเขาอะไรเงี้ยพอลงเรียนกับเขาอ่ะมันเหมือนเราอ่ะพยายามกดดันตัวเองมากเกินไป คืออันนี้ไม่ใช่ทุกคนนะที่เป็นเทรนเนอร์แล้ว คือเทรนเนอร์ทุกคนอะเดี๋ยวเข้าใจใหม่นะเทรนเนอร์ทุกคนอะเขาดีทุกคนเขาสอนให้เราแบบลดน้ำหนักคุมอาหารออกกำลังกายทุกคนแต่ว่าเราอะมันอยู่ที่ใจเราอะว่าเราจะสู้ไหมหรือว่าเราจะทำไหมตอนนั้นตอนที่ train ออนไลน์อะปอมกดดันตัวเองหนักมากคือแบบกดดันมากชั่งน้ำหนักทุกอาทิตย์แล้วพออาทิตย์แรกชั่งใช่ไหมน้ำหนักลงพออาทิตย์ที่2ชั่งไปอะน้ำหนักไม่ลง อันนี้คือเราเรียน30วันนะแล้วพออาทิตย์ที่2อะ น้ำหนักไม่ลงน้ำหนักไม่ลงแล้วเครียดมากตอนนั้นแบบเครียดแบบเครียดมากน้อยมากท้อมาก แล้วก็คือแบบ เราไม่มีความสุขอะอย่างใจเราอะมันไม่มีความสุขเลยเราก็เลยแบบอ่ะก็เรียนไปให้จบคอร์สตามที่เราเอาเงินไปสมัครเรียนเอาไว้พอจบคอร์สหลังจากจบคอร์สเราก็กินเหมือนเดิมและอ้วนเหมือนเดิมเหมือนเดิมแบบเหมือนเดิมเลยอ้วนน้ำหนักขึ้นเหมือนเดิม90โลไม่เปลี่ยน แล้วพอหลังจากนั้นเริ่มลองหาวิธีของตัวเองคือ ก็เริ่มลองดูจาก IG ลองดูจากนู่นนี่นั่นลองดูจาก คนอื่นๆที่ว่าเขาทำไมลดน้ำหนักแล้วสำเร็จทำไมเขายังคง รักษารูปร่างได้ในระยะยาวๆแบบกินยังไงให้ดีสำหรับตัวเองแล้วก็ส่งผลให้กับตัวเองอะในระยะยาวแบบหุ่นดีในระยะยาวไม่เหมือนการทานยาลดน้ำหนักอะอันนี้เริ่มลองหาดูใน IG ก็เริ่มดูใน IG ดูว่าแบบไลฟ์สไตล์ healthy เป็นยังไงดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มดูจนมา เป็นวิธีของตัวเองคือ กินแบบ ธรรมชาติไม่ทานของแปรรูปไม่ทานของทอดไม่ทานของมัน คือลองของตัวเองแบบว่า1เดือนใช่ไหมพอ1เดือนน้ำหนักลดลงไหมก็ลดลงนะคือลดลงไปตอนนั้นลดลงไปประมาณ5โล6โล1เดือน เราก็ดีใจกับผลลัพธ์ของตัวเองคือน้ำหนักลดลง แล้วพอ1เดือนใช่ไหม1เดือนนั้นน้ำหนักลดลงดีใจมากแล้วมันก็มีแรงที่จะทำต่อคือ ปามตอนนั้นคือจะไม่กินของทอดของมัน ไม่กินของแปรรูป เปลี่ยนจากข้าวขาวให้เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ เปลี่ยนจากขนมปังขาวให้เป็นขนมปังโฮลวีต ไม่ทานของแปรรูป ไม่ทานของทอด ทุกมื้อจะต้องมีผัก และก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ทานหวาน อันเนี้ยสำคัญมาก ไม่ทานหวาน คือไม่ทานหวานอ่ะ มันจะส่งผลให้กับผิวเราด้วยนะทุกคน คือผิวหน้าจะเนียนมากและไม่มีสิวเลย ก็คือของหวานกับของทอด อันเนี้ยคือตัวที่ทำให้มีสิว คือถ้าลดพวกนี้ได้หน้าไม่มีสิว หน้าใสแล้วก็เนียนมากแน่นอน อ๋อ และอีกอย่างหนึ่งคือการดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยเราลดน้ำหนักได้ดีมากๆ ดื่มน้ำ ปั๊มดื่มน้ำวันละประมาณ 4 ลิตร ก็คือประมาณ 3 ขวดน้ำใหญ่ๆอ่ะ ขวดน้ำใหญ่ๆ 1.5 ลิตร ก็จะดื่มอันนั้นประมาณ 3 ขวด ก็ตกประมาณ 4 ลิตรนิดๆได้ ปั๊มก็จะดื่มต่อวันอะ ดื่มแบบขนาดนั้นเลย ดื่มแบบเยอะขนาดนั้นเลย แล้วพอใน 1 เดือนน้ำหนักเราเริ่มลด เราเริ่มเห็นผลกับตัวเอง แล้วก็เลยลองไปเรื่อยๆ ลองไปเรื่อยๆ ประมาณ 3 เดือน คนในบ้านก็เริ่มทักว่า ผอมลงนะ เนี่ย ผอมลงนะ พอเริ่มแบบว่าผอมลงนะ ผอมลงนะ อะไรเงี้ย เราก็เริ่มแบบดีใจ แล้วทำต่อไปเรื่อยๆ เดือนที่ 4 เดือนที่ 5 พอออกไปข้างนอก เริ่มมีจากแบบคนข้างนอก คนที่เคยเจอเราอะไรเงี้ย เขาก็ทักเราว่า ผอมลงจริงๆนะ ไปทำอะไรมา ไปทำอะไรมาแบบผอมลงนะ เอา feedback หรือว่าผลลัพธ์ที่กลับมา มันดีกับเรามาก ดีชนิดที่เราแบบเห็นคุณค่าในตัวเองอะ เราเริ่มรักตัวเองมากๆขึ้น แล้วก็เลยตัดสินใจว่าจะพยายามทำต่อไปและตลอดเพื่อแบบหุ่นที่ดีในระยะยาวอะไรเงี้ย คือปามจะเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้โฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งนะคะทุกคน คือไม่ว่าเราจะน้ำหนักเท่าไหร่ ไม่ว่าปามจะน้ำหนักมากหรือน้ำหนักน้อยอะ ก็ปามก็ไม่สนใจกับตัวเลขบนตาชั่ง อย่างบางคนทักว่า อุ๊ย น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ย ผอมมากเลย รู้สึกแบบผอมลงมาก อย่างเช่นปามบอกเขาว่า ก็ 70 อะ ไม่เกิน 70 ปามบอกเขาเงี้ย ไม่เกิน 70 อะไรเงี้ย แล้วเขาก็บอกว่า หุย ไม่เกิน 70 จริงๆหรอ อะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าจริงๆ แล้วเขาบอก อุ๊ย ทำไมน้ำหนักเยอะจัง อะไรเงี้ย ซึ่งปามไม่ได้โฟกัสที่ตัวเลขบนตาชั่งเลยนะคะทุกคน คือปามโฟกัสที่รูปร่างของปามเป็นหลัก คือในแต่ละเดือนปามจะวัดไซส์รูปร่างของตัวเองไว้นะคะ อย่างเช่นรอบเอว ต้นขา รอบอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็พยายามถ่ายรูปตัวเองไว้ในทุกๆเดือนว่าเดือนนี้เป็นยังไง เดือนต่อไปเป็นยังไง เอวอยู่เท่าไหร่อะไรเงี้ย แล้วคือตอนปัจจุบันนะ ตอนเนี้ย พูดถึงตอนเนี้ย ตอนนี้เอวปั๊มอยู่ที่ 29 หลังจากที่ตอนนู้นน้ำหนัก 90 โลอะ เอวปั๊มอยู่ที่ 36 ตอนนี้อยู่ที่ 29 น้ำหนักก็ประมาณ 69-70 ซึ่งบางคนก็บอกว่าเยอะ แต่สำหรับปั๊มคือไม่แคร์ ตัวเลขบนตาชั่งเลย คือปั๊มดูเอว ดูสรีระของตัวเองเป็นหลักเลยว่า ฉันลดจาก เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ เอวหายไปกี่นิ้ว เอวเหลือ 29 ตอนนั้น 36 เอวก็หายไปประมาณ 7 นิ้ว เราก็ไม่ได้สนใจกับตัวเลข เราสนใจที่รูปร่าง แล้วก็ปั๊มไม่ใช่ผู้หญิงสไตล์ที่ คือ healthy ก็จริง แต่ว่าไม่ได้ชอบความแบบ กล้ามเนื้อชัดอะ แต่ปั๊มจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบให้ตัวเอง lean ก็คือแบบว่าหน้าท้องแบบแบนราบ ก็ไม่ใช่ว่าแบนขนาดนั้น ก็คือสุขภาพดี เอวคอดหน้าท้องแบนราบ อะไรประมาณนี้ แต่ปั๊มไม่ใช่ผู้หญิงสายแบบ มัสเซิลสายกล้ามเนื้อชัดๆ อะไรเงี้ย แค่อยากให้ตัวเองลีน แล้วก็สุขภาพดี ก็เท่านั้นเอง ก็เลยตัดสินใจลดน้ำหนักตั้งแต่ตอนนั้นมา หุยถ้าทุกคนได้เห็นปั๊มตอนแบบ 90 โลนะทุกคน ขาเบียดแบบเบียดหนักมาก ไม่เหมือนตอนนี้อะ แบบเนี่ยไอช่วงตรงเนี้ย ตรงหน้าจะไม่ใช่แบบนี้นะ จะไม่เห็นอย่างนี้นะทุกคน คือ จะใหญ่มาก จะแบบอย่างเงี้ย หน้าอ้วนอะ ตรงคางตรงเนี้ย แบบอ้วนมากอะ เป็นผู้หญิงที่แบบมีตรงเนี้ยเยอะ คืออันเนี้ยมันก็เริ่มลดลงแบบว่าเหลือแค่แบบ ก็ดีขึ้นกว่าเดิม อุ้ยตอนนั้นจับแล้วแบบ คาง 3-4 ชั้นอะ เหมือนผู้หญิงมีเหนียงแบบ 4-5 ชั้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วหน้าไม่ใช่อย่างนี้ด้วย หน้าไม่ได้มีกรอบหน้าอย่างนี้ด้วยนะ ตอนนั้นอะไม่มีเลยหน้าเบ้าหน้ากลมบอกมากๆทุกคน เดี๋ยวถ้าทุกคนอยากดูนะว่าหุ่นตอนนี้ปั๊มเป็นยังไง เดี๋ยวปั๊มจะขึ้นชื่อ IG ไว้แล้วกัน เดี๋ยวทุกคนไปดูใน IG นะทุกคน เดี๋ยวปั๊มจะขึ้นชื่อ IG ไว้ให้ แล้วก็ ปัจจุบันเนี้ยใช้วิธีเนี้ยกินแบบธรรมชาติ มีความสุขกับตัวเองมากๆ มีความสุขแล้วแบบ คิดว่าตัวเองจะทำไปในระยะยาวแล้วก็ตลอดเลย คือ อาจจะไม่ได้โฟกัส อาหาร 100% อาหาร 80% เหมือนตอนที่เราลดน้ำหนักแรกๆ ทุกวันนี้ร่างกายก็เริ่มโอเคและปรับตัวไปได้ดี เราก็อาจจะเริ่มแบบ กินดีในทุกวันแหละ แต่ทุกคน แต่ว่าถ้าเราหิวอะไรอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าเหมือนแบบ อาจจะเป็นของที่เคยกินแบบของโปรดแบบของโปรดมากๆ ตอนที่ลดน้ำหนักเราอาจจะไม่กินอย่างเช่นไก่ทอดใช่ไหม ตอนลดน้ำหนักแรกๆ 1-3 เดือนแรกคือไม่แตะไก่ทอดเลย ไม่แตะอะไรที่เป็นของทอดเลย แต่อันนี้เรารูปร่างเราก็โอเคขึ้น เราสบายใจ เรา รักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีทานบ้าง แต่ว่า น้อยมากที่จะทาน แต่ก่อนนู้นคือไม่ทาน อันนี้อาจจะเป็นแบบว่า 1 เดือนทาน 1 ครั้ง ไก่ย่างส้มตำ เอ้ย ไก่ทอดส้มตำ อะไรประมาณเนี้ย นั่นแหละก็จะทาน แต่ตอนที่ลดน้ำหนักจริงจังจริงๆ ตอน 1-3 เดือนนั้นคือจะไม่ค่อยทานพวกของเค็มแล้วก็ของทอด เพราะว่า ปามเป็นคนหนึ่งที่มีเซลลูไลท์ที่ขาเยอะมาก เป็นคนที่ ช่วงล่างใหญ่ก็คือสะโพกกับต้นขาใหญ่แล้วเซลลูไลท์ทั้งนั้นเลยก็เลย ลดการทานเค็ม พวกส้มตำไก่ทอดอะไรเงี้ย ก็คือตัดออกไปเลยใน 1-3 เดือนแรกคือไม่ทานเลย แต่ช่วงหลังๆมานี้เราก็พยายามเหมือนไม่ได้ตึงเหมือนช่วง 1-3 เดือนแรกก็ จะพยายามให้ตัวเองทาน 1 เดือน ทาน ไก่ทอดส้มตำกับทุกคนในบ้านได้ 1 ครั้งอะไรประมาณนี้ ก็จะทำประมาณนี้แหละทุกคน แต่เดี๋ยวปามจะให้ดู ทุกคนต้องไปดูใน IG อะว่ารูปร่างปามเป็นยังไง ไม่ ในนี้มันขึ้นไม่ได้อะไม่รู้เป็นไรอะที่ปามตัดแล้วมันไม่ขึ้น แต่คือเดี๋ยวปามจะเล่าให้ฟังนะว่ารูปร่างปามเป็นยังไง คือปามจะเป็นคนหนึ่งที่ เอวคอดแล้วก็สะโพกใหญ่แล้วก็ต้นขาใหญ่นะทุกคนคือ การหากางเกงยีนใส่มันก็ค่อนข้างยากนะทุกคนคือเอวหลวมแต่บางตัวก็สะโพกอาจจะไม่ขึ้นอะไรเงี้ยคนที่มีรูปร่างคล้ายๆปามก็ลองแบบไปใช้วิธีทางปามดูนะ บางทีมันอาจจะลดลงได้นะคะ ทุกคนแบบ เอวก็เริ่มแบบคอด เอวก็เริ่มคอดอยู่แล้วก็เริ่มคอดเข้าไปอีกอะไรเงี้ย แล้วก็สะโพกคือจะเป็นหุ่นทรงนาฬิกาทราย คือตอนเนี้ย รักหุ่นตัวเองแล้วก็ชอบหุ่นตัวเองมากๆนะคะ ทุกคน คืออยากจะบอกนะทุกคนเดี๋ยวทุกคนก็ต้องมีคำถามถามมาว่าทำไมต้องลดน้ำหนักเราก็พอใจกับหุ่นของเราอยู่แล้วอะไรเงี้ย คือไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องแบบว่า มาต้องลดน้ำหนักแบบเคร่งเครียดดุดันอะไรเงี้ย แต่อยากให้ทุกคนลองหันมารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองมากขึ้น ทุกคนจะเห็นเลยนะว่า body หรือว่าร่างกายของเราอ่ะสวยไม่แพ้คนอื่นเลยนะคะ อยากให้ทุกคนแบบ หันมารักตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะหุ่นยังไงทรงแบบไหน type แบบไหน ทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเองหมด ทุกคนลองแบบเอาไขมันในร่างกายตัวเองออก สักนิดนึง เริ่มลองลดออกสักนิดนึงอ่ะ ทุกคนจะเห็นเลยนะว่ารูปร่างของเราอ่ะสวยมาก แล้วก็พอมันสวยอ่ะ เราอ่ะจะหันมารักตัวเองมากๆ ดูแลตัวเอง พอเริ่มสวย พอรูปร่างเริ่มสวยขึ้น เราก็จะเริ่มหันมารักตัวเองมากขึ้น และเริ่มหาสิ่งดีๆให้กับตัวเองโดย ง่ายๆ อย่างเช่น อาหารหนึ่งอาหารสำคัญมากๆนะคะ ทุกคนอยากให้ทุกคนลองหันมาดูแลตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ก็ อยากให้สู้ๆนะคะ หุ่นเราสวยแน่นอน สวยไม่แพ้คนอื่นแน่นอนนะคะ สู้ๆนะคะ ใครที่กำลังลดน้ำหนักอยู่ สู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะ